ย่านสร้างสรรค์ชุมชนพูนบำเพ็ญ เป็นย่านหนึ่งจากนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในการดึงอัตลักษณ์สร้างเศรษฐกิจ 50 ย่าน ตั้งอยู่บริเวณคลองบางเชือกหนังซอยบางแวก 116 แขวงบางแวกเขตภาษีเจริญ ย่านสร้างสรรค์ชุมชนภูมิบำเพ็ญมีความโดดเด่น เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีคนริมคลอง อนุรักษ์วัฒนธรรม ดนตรีไทย อาหารอร่อย อนุรักษ์ขนมไทย และมีการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งกิจกรรมเวิร์กช็อปทำขนมไทย ภายในย่านจะมีลานวัฒนธรรม บ้านไม้ชายคลองที่มีการแสดงดนตรีศิลปะ วัฒนธรรม มีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อป จัดกิจกรรม จัดกระถางแคคตัส การเดินทางสามารถเดินทางตั้งแต่คลองบางเชือกหนัง ไปเชื่อมจนถึงคลองบางหลวงและคลองด่านได้ และท่องเที่ยวทางน้ำ การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่น ย่านสร้างสรรค์พูนบำเพ็ญ และมีการอนุรักษ์การทำขนมไทย เดินชมพิพิธภัณฑ์ของใช้โบราณ ศูนย์เรียนรู้ธนาคารภูมิปัญญาท้องถิ่น
สี่ สาม
และเมื่อวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ย่านสร้างสรรค์ชุมชนภูมิบำเพ็ญ ได้เปิดอย่างเป็นทางการโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และย่านสร้างสรรค์พูนบำเพ็ญยังมีเกษตรอินทรีย์ สวนกล้วยไม้ ลานกาแฟอาหารอร่อย ที่รอทุกๆท่านอยู่ และสามารถชิมช็อปได้ในทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ย่านสร้างสรรค์ชุมชนภูมิบำเพ็ญ